สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับคุณโฟนะครับรัตนันนะครับทายาทของทางด้านสามารถคอร์ปอเรชั่นครับ ก่อนอื่นเลยคำถามแรกในฐานะคนรุ่นใหม่ที่เข้ามารับช่วงต่อเนี่ยมีความตั้งใจอย่างไรแล้วก็มีแรงกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
มีความตั้งใจและแรงกดดันยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ ด้วยการที่เราเกิดแล้วก็โตมากับการเป็นสามารถนะครับ เห็นคุณพ่อทำงานคุณลุงหรือคุณอาทำงานเรากรีดเลือดออกมาเนี่ยยังไงก็เป็นเลือดสามารถอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเลือดน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่เลือดแดง
ครับ
<laughs> แต่ว่าถามว่าเราเรามุ่งมั่นยังไงคือผมมองว่าสามารถเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับ การสร้างสรรค์แล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาประเทศให้มันดียิ่งขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งผมเองอ่ะโดยโดย background แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่สมัยมือถือมาใหม่ๆ สมาร์ทโฟน หรือ gadget ต่างๆผมก็จะชอบที่จะศึกษาแล้วก็ดูตลอด
ครับ
เข้ามาทำที่สามารถเนี่ย ผมว่ามันตรงกับสิ่งที่เราแบบชอบแล้วก็มี passion กับมันนะครับ ส่วนเรื่องความกดดันเนี่ยผมมองว่า ไม่ว่าเราจะทำงานไหนๆครับ
ครับ
มันก็มีความกดดันอยู่แล้ว คุณ handle ความกดดันนั้นยังไง บางคนอาจจะรู้สึกกดดันจนทำอะไรไม่ได้เลย บางคนอาจจะมีวิธีปลดปล่อยอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่า ผมรู้ว่าตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของผมตั้งแต่ที่ผม เติบโตขึ้นมา เพราะฉะนั้นอะถ้าตอนเด็กๆเออเราอาจจะรู้สึกกดดันแต่ว่าพอพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆผมว่าความกดดันเนี้ยมันมันมันชินแล้วอะเราอยู่กับมันมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยมันเลยไม่ได้รู้สึกกดดันที่เราจะต้องเข้ามาทำตรงนี้ครับ
ก็แปลว่าเห็นคุณพ่อคุณอาคุณลุงทำมาเนี่ยก็เป็น pattern ในการเดินรอยตามอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ถ้าพูดถึงทางสามารถนะครับก็เห็นมีโครงการเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเยอะพอสมควรอยากมองมุมมองแนวโน้มธุรกิจในปีนี้ครับหลังจากงบต่างๆเนี่ยเริ่มทยอยลงมาเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรกับเราบ้างครับ
คือผมมองว่าหนึ่งเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่างบที่มันช้ามาแน่นอนมันก็ส่งผลกระทบต่องานของสามารถเยอะเพราะว่าสามารถเนี่ยก็เป็น
ครับ
คอธุรกิจก็จะเกี่ยวกับ บี ทู จี หรือกับ ภาครัฐบาลภาครัฐเป็นส่วนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับทีเนี้ยหลังจากนี้ผมคิดว่าน่าจะเห็น โปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่เราก็มีเดินงานไว้นะครับได้สายในในช่วง quarter สี่รวมไปถึงช่วงต้นปีหน้าผมว่าเราน่าจะได้เห็นความคืบหน้าในเรื่องของการสายงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้งบมันเริ่มเบิกจ่ายได้คล่องขึ้นแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าผมส่วนตัวผมคิดว่าประเด็นเรื่องทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันน่าจะนิ่งขึ้นนะครับมันก็จะทำให้การทำงานระหว่างเรากับทางรัฐเนี่ยสะดวกมากขึ้น
มุมมองปีหน้าก็จะสดใสมากเพราะว่าตอนนี้เข้าเดือนตุลาคมแล้วเนี่ย
ครับ
งบปีหกแปดเนี่ยครับเดินหน้าแล้ว
ครับ
เรามีโปรเจกต์อะไร ที่ร่วมกับภาครัฐ แล้วมันจะ run flow เข้ามาเป็นในปีถัดไปด้วยไหมครับ
มีครับมีมีแน่นอนครับในช่วงหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยแน่นอนว่าทางสามารถเองหรือในเครือเนี่ยก็มีแพลนที่จะได้เซ็นสัญญาหรือมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ภาพรวมปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ยเรามองว่าผลการดำเนินงานกับ รายได้เนี่ยจะเป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้ไหมครับ
คือต้องบอกว่า ถ้าตามเป็นไปตามเป้าไหมผมว่าอาจจะยังไม่ไม่ถึงตามเป้าเนาะเพราะว่ามันจริงๆมันมีหลายปัจจัยเนาะเรื่องอย่างงบรัฐล่าช้าการจัดตั้งรัฐบาลที่ต้องปรับเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าในช่วง quarter สี่นะครับก็น่าจะเป็นโอกาสทองของเราที่จะได้เซ็นงานเยอะขึ้นนะครับถ้าเทียบกับสาม quarter ที่ผ่านมานะครับเพราะงบรัฐเบิกจ่ายแล้วแล้วก็ผมก็มองว่าในช่วง quarter สี่เนี่ยทางสามารถเองก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับหนึ่งเนี่ยคือเรามีรายได้ประจำนะครับอย่างตัวของ เอส เอ วี นะครับที่เป็นวิทยุการบินที่ประเทศกัมพูชานะครับซึ่งอันเนี้ยมัน
ครับ
proven แล้วว่าเออมีผลตอบแทนมีกำไรที่มัน stable แน่นอนแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนที่สองเนี่ยถ้างานภาครัฐกลับมาเนี่ยแน่นอนว่าทาง Samtel เองก็มีโอกาสที่จะได้เซ็นงานรัฐที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสรับรู้รายได้แล้วก็มีกำไรที่ดีกว่าในช่วง
ครับ
quarter สองแล้วก็หนึ่งครับ
เอส เอ วี เนี่ยครับว่าจะไม่ถามไม่ได้เลยในส่วนของความคืบหน้าสปปลาวนี่เป็นไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัววิทยุการบินที่ลาวเนี่ยต้องบอกว่ามันมีคนที่ทำอยู่แล้วก็คือทางรัฐบาลลาวแต่ว่าเขามีปัญหานะครับก็อยากได้การช่วยเหลือซึ่งเราก็เข้าไปนำเสนออะไรเรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการร่าง เอ็ม โอ ยู นะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะได้ผลสรุปในเร็วๆนี้ครับ
ทันปีนี้ไหมครับ
ก็อยากให้ทันภายในปีนี้ครับ
โปรเจกต์สิ้นปีหรือปีหน้าเนี่ยทางสามารถจะมีอะไร เซอร์ไพรส์นักลงทุนหรือเปล่าครับเยี่ยม
โอ้
ผมได้ยินมาเบาๆนะ
ก็มี ก็มีมีมี big project หนึ่งที่ ทางทางผู้ใหญ่ก็มองว่ามันคงเป็นแบบ โปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งที่ทางสามารถเคยทำมาเหมือนกันก็อันนี้อาจจะยัง ลงรายละเอียดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าก็อุบอิบอุบอิบไว้ก่อนครับผม
มีแน่ใช่ไหมครับ
มีครับมี
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนไหมครับคุณฝน
ก็จริงๆผมคิดว่า หลายๆคนนะครับเวลามองหุ้นสามารถหรือบริษัทสามารถเองครับอาจจะมองว่าเข้าใจยากเพราะว่าสามารถเนี่ยทำงานหลายอย่างหลายประเภทแล้วก็หลากหลายธุรกิจใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆถ้ามองในมุมนี้อาจจะเข้าใจภาพที่ชัดเจนมากขึ้นก็คือหนึ่งเนี่ย เรามี เอส เอ วี ที่เรียกว่าเป็น cash cow
ครับ
ก็คือ deliver ทุกปียกเว้นอาจจะมีช่วงโควิดที่มัน drop ลงไปแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บหรือสงครามโลกอะไรที่หุ้นจะตกหมดเนี่ยผมคิดว่า เอส เอ วี น่าจะ deliver แทบจะทุกๆไตรมาสนะครับเพราะว่าสายการบินมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ upside ต่างๆที่อาจจะได้เพิ่มเติมจากการ ขึ้นราคารวมไปถึงขยายกิจการไปทำส่วนอื่นๆนะครับส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือ Samtel Samtel ก็จะเป็นงานภาครัฐจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ซึ่งตอนนี้งบเองก็เริ่มทยอย เบิกออกมาใช้แล้ว เราก็คาดว่าในช่วง คิว สี่ แล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการเซ็นงานที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนในส่วนของตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีบทบาทมากในช่วงนี้นะครับ แต่คาดว่าในช่วง คิว สี่ แล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นสำหรับตัวอื่นนะครับ อันนี้อาจจะต้องอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนแต่มีแน่แน่นอนนะครับคุณผู้ชม
นะฮะ มีแน่ๆ ใช่
<laughs> ยังไงวันนี้ทางมิติหุ้นต้องขอขอบคุณโฟนมากเลยครับ ที่ให้สิทธิ์แบบ Exclusive นะครับ อย่าลืมครับ มีทีเด็ดปลายปีแล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ที่จะได้เห็นในปีหน้าอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณโฟนมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ